พี่โต้งเคยไปแล้วใช่ไหม
เคยครับโอ้ยผมอยู่นี่ยัน
โอ
ทั้งคืน้ยันเช้า
วันนี้เป็นบุญมากเลยได้ไปถ้ำ เอ่อ
หลวงพ่อคูณหลวงปู่มั่น
หลวงพ่อหลวงปู่มั่น
หลวงพ่อคูณหลวงปู่มั่น เดี๋ยวไปหลวงพ่อคูณก่อน
ต้องมีบุญนะ
แล้วได้กลับมาหลวงปู่มั่น
ครับ ทางเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ใกล้กันนะครับ
เดินตามรอยพระอรหันต์ หลวงพ่อคูณหลวงปู่มั่น